สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตามวิถีประชาธิปไตย 1. การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชน 1.1 คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ควรยึดหลักคุณธรรม 3 ประการ คือ 1. คารวธรรม คือการเคารพซึ่งกันและกันของบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคม 2. สามัคคีธรรม คือการแบ่งปัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เสียสละและร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม 3. ปัญญาธรรม คือการขยันหมั่นเพียร และใช้เหตุผลในการตัดสินใจ และแก้ปัญหา 1.2 การเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน นักเรียนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน เช่น การรณรงค์การเลือกตั้ง การเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา การเข้าร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม 1.3 แนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน จะทำให้ชุมชนสงบสุข สมาชิกในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยมีแนวทางการปฏิบัติตน เช่น การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของชุมชน การดูแลรักษาธารณสมบัติของชุมชน สวัสดีครับ